สวัสดีครับ ผมมี MISUBISHI Lencer C D นะครับ จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ สวยๆ เดิมๆเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับ detail คันนี้เลยนะครับ จัดให้เลยคุ้มๆเลยนะครับพรีเมียมนะครับ ดูกระจังหน้านะครับเดิมๆนะครับ เห็นไหมนะครับ โอ้โหแจ่มๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับอ่าแม็กขอบสิบห้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยสี่รูนะครับ เห็นไหมดิสหน้านะครับ พร้อมเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกอย่างไฟฟ้าหมดนะครับนะฮะเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันเก้า สวยมากครับนะฮะดิสหลังพร้อมนะครับ ยางใหม่ๆ พร้อมใช้เลยนะครับ โอตานินะฮะนะครับ ด้านหลังนะครับ มียางอะไหล่ใหม่ๆนะครับ แล้วก็นะครับสามารถใส่ของได้นะครับนะฮะเยอะอยู่นะฮะบอกเลยว่าคันนี้นะครับแม็กคอสิบห้า สวยๆพรีเมียมเลยเกียร์ออโต้นะครับดู detail นะครับฟิล์มเราติดให้ใหม่หมดเลยนะครับคันนี้เปิดพาราแบ่งปันแน่นอนนะครับ สวยจัดสวยจริงนะครับ บอกได้เลยว่าใช้ยาวๆนะครับสำหรับ MISUBISHI Lencer คันนี้นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ สิบหก วาล์ว twin cam นะครับ เดิมๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่แฉไลแน่นอนนะครับนะฮะแบตเตอรี่ปี หกแปด นะครับ เดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยพรีเมียมเลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ สวยดูง่ายแบบนี้เลยนะฮะใช้ยาวๆภายในเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมเดิมๆนะครับ โอ้โห เกียร์ออโต้นะครับคอนโซลนะฮะเดิมๆนะ พร้อมเครื่องเสียงนะครับ ระบบปรับอากาศเป็นดิจิตอลนะครับ manual นะครับ พร้อมๆเลยนะครับแอร์แบ็กครบแน่นอนนะครับ คันนี้สวยดูง่ายนะครับนะฮะกระจกไฟฟ้ากระจกข้างไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างไฟฟ้าหมดนะครับมาดูด้านหลังนะครับ เบาะหนังแท้แน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ดู detail สะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้จัดให้คุ้มๆเลยนะครับอ่ามีที่พักแขนพร้อมเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ สวยดูง่ายสบายตาเลยนะคันนี้นั่งได้แบบว่าไม่ติดขาเลยนะนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ เปิดพาราแบ่งปันแน่นอนครับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมจัดให้เลยนะ เพียงราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ สวยๆแบบนี้ขออนุญาตตัดสดนะฮะรถสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะครับนะฮะศึกษาข้อมูลได้ที่ S I S C ห้าห้าแปด นะครับ บ้านเขียวของเรานี่เองนะครับ จัดให้เลยคุ้มๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ก็สามารถทักมาศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ รถสวยๆตรงปกไม่จกตานะครับ วันนี้รถบ้านสมชายเราจัดรถสวยคุ้มๆนะครับพรีเมียมนะฮะสามารถมาลองขับได้ที่นี่นะครับ แล้วก็นะครับรถสวยแน่นอนนะครับ มาดูได้เลยนะครับนะฮะศึกษาข้อมูลก่อนนะครับนะฮะอย่าลืมกดติดตามผมนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ใน อี พี ต่อไปนะครับ พี่ๆท่านใดที่ต้องการคันนี้ก็จัดไปนะครับ สวยคุ้มแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ